ลงเขาเลยครับ
มากับผมสวัสดีครับสวัสดีกับช่องมัดก้า channel คือเก่ากับผมพบผ่าบรรยากาศเก่ากับผมกับทีมงานสมัยหม้อน้ำอำเภอวังสามหมอกับผม
สวัสดีครับ
นี่พี่แมนกับผมนี่กำลังย่างเลย
มาแล้วนะครับ
ย่างไส้ตันครับมือนี่บรรยากาศคลิปเก่าละแต่ว่าเมนูเก่าแต่ว่ากระไส้ตัน
เมนูเก่าแต่ว่าก็ใส่ตัน
ยังเกาะ
ใส่ไหม
เมื่อวานนี่ใส่เมื่อวานใส่ไง
ว่า อันนี้เฮียรันครับผมนี่
หรือว่าหรือว่าใส่เก่าเลยค่รับผม
นี เฮียรัน สายตัวท็อปวังสามหมอครับนี่
แซ่บครับ
<laughs> นี่ครับผมกับน้องๆทีมงานเลย สุดยอด <laughs> นี่ครับเบื้องบรรยากาศตั้งแต่อันนี้เป็นบรรยากาศที่พักผ่อนยามมื้อแลงอะนะ แต่ว่า เสียแม่นหน่อยเพิ่นกะ ดูแลลูกน้องดีมากเลยตั้งแต่ผมเห็นมาวะ ยามเลิกงานนี่สิมีปิ้งย่างกันตลอดเลย ก่อนกลับบ้านแม่นบ่ กลับเมื่อบ้านนี่บ่ให้ยากพ่อยากยา
อันบ่แม่นว่าบ่แม่นผมเลี้ยงเด้พนักงานเลี้ยงเนี่ยเออแม่น
บ่ เป็นสั้นมาอยู่นี่
แม่นครับพนักงานเลี้ยง
โอ้แต่ว่าเป็นพ่อควายเขาเจ้า บ่
เมาบ่นี่ เมาไว้
ไส้ตันบ่นี่
ใส่ตันครับ
นี่ย่างไปจักชุดแล้วนี่
ไปชุดแรกแล้วครับ
ชุดแรกร้อนบ่โอ้
นี่ชุดที่สอง
ไส้ตันไส้หมูบ่นี่ครับ
ครับ บอบอครับ
ไส้ตัน
อันนี้เป็น เออใส่หมูอยู่ หมูยังก็วิวหมูมาจากออสเตรเลียแล้วเนาะ
ฮะ
หมูมาออสเตรเลีย วัดวัดจะเล่นครับ
เอาจะคำเนี่ยจะคำเนี่ยซะสะ สู้เนี่ยสู้เนี่ย นี่พริกเข้าไป
นี่มีต้นไง
ยังไง ผู้ใดเฮ็ดเจ้า
Very good ผมเนี่ยครับ
โอ้เชียบเองเลยตัวนี้เชียบซิมเองเลยตัวนี้ มีน้ำชาพร้อมตัวนี้ น้ำชาผู้ใดเลี้ยงนี่
นี่ครับ ทีมงาน
บอกทีมงานเลี้ยงอีกแล้ว
ทีมงานเลี้ยงเลย
ว้าดขึ้นมาตรฐานเถอะวะ แบบนี้เกือบทุกวันเลยผมเห็นนี่สุดยอด เดี๋ยวคลิปต่อไปสิมีการปล่อยรถกับผมนะ สามคันนะ
ปล่อยรถแข่ง
ปล่อยรถไปแข่ง
ปล่อยรถไหน
บ่หลาปล่อยรถไปใช้งานนี่แหละถ้าผู้ใดสนใจเนาะ
มาปล่อยรถแข่ง
นี่ ไส้ตัน
นี่เขาเรียกว่าการผี
กันผี
ผีไส้นะครับผม
แน่นอน โอ้หาบางคนก็จะ
หรือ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 ภาษาภาษาไทยว่าไหนวะ
กันแบะ
การแบะ
เออ
แต่ว่าถ้า ถ้าถ้าถ้าถามเพื่อนนี่เนี่ยเพื่อนนี่จะว่าการงะเออสงสัยมักงะอ่านะนี่นี่นี่คนเสือสูงครับ
ฮะ ผู้ใดคนไหน นี่วะ
แม่นสุดยอดเด้เนี่ย
โอ้สุดยอดเลย้
โอ บ่ต้องสืบเลย
ไว้ต้องถามเฮียรันดีกว่าเฮียรันมัก
บรอดเลย
สายอะไรครับ
มักผี สายผีหรือสายอะไรครับ
อ๋อ
สายเลียดอก
สายเลียครับ
เนี่ยสั้นแล้ว
<laughs>
จบแล้ว
มักเลียดอกนี่ผู้นี้
โอ้ยเนาะ แน่นอนมาก
แม่นจะบ่ล้าน
ฮะ
งานอยู่อ่ะ
มักเลียบ่
ย่อแห้งปานนั้น
บ่
โอ
เออ้ แห้งหัวดอก
ยังไงแซ่บบ่
เสียครับสุดยอด
ผมยังไม่ยินเอาหรอก
สุดยอดเลยเบื้องบรรยากาศครับผมเป็นบรรยากาศรถผ่าน
เงียบเลยไม่ได้เงียบตั้งไว้เลย
บรรยากาศดีมากเลย นี่
นี่เขาเลี้ยงมาตั้งไว้
อันนี้ผีไหมครับนี่
พี่ครับผม
โอ้ผีแล้ว
คิดรถเจ้าของเนี่ย
ผีนี่ต้องเอาไปย่างใหม่ใช่ไหม
แม่ครับ
ใช่วันนี้เดียว
หรือว่างะ
พี่พี่หรือว่าไง
แม่นครับอันเดียวกันค้รับหงากับพี่
โอ เบิ่งเอาเด้อครับผมเจ้าของร้านซ่อมรถสมัยบ่อน้ำ
บ้านผม บ้านผมเอื้อนตี
ฮะ
ฮะ
บ้านผมเอื้อนตี
เอื้อนตี
ว้ายเกือบได้อีก
แมนครับ
โอ้ย
โอ้จะยาก
หัวนี่เป็นจังไดก็หัวนี่
ตีครับ ไอไปตัดอ้อยครับไปไฟใหม่แมน
ว่า ไฟใหม่ไฟใหม่มาวะ
ไปตัดอ้อยไฟใหม่น้องเขา
เนี่ยนอนเดี๋ยววะรอโคตรคน
เดี๋ยวสิไปตอนมันอันนั้นอยู่ตอนมันใหม่แล้ว มันยังกลับเป็นสีดำคือเก่า
แม่นวะ
แมนครับ
ขี่มันลงวะ
ขี่มันลง
โอ้เนี่ยนอนเนาะ มึงแก้วครับผม แก้วแบบแบบเหมือนสูตรเมื่อวานเลยสูตรที่ไทยวานเลยป่ะ
ทั้งว่านเอาลงแล้วบ่
เอาลงเลย
อ๋อยังบ่
คงที่เลยป่ะ แก้วยังคงสูตรเดิมครับผม เดี๋ยวดิ
มึงว่านเก่าลงเหรอ
ลงแล้ว
เอา
ตั้งแต่หมู่บ้านนะ
ไอ้
แต่ว่าหมู่บ้านบ่มาตรฐานเลยครับกล่องสั่น นี่ครับผมเดี๋ยวซิม
ไปแต่งแล้วบ่ไปแต่งแล้วบ่
เดี๋ยวซิมสู่เบิ่ง
ไปแต่งใหม่แล้วบ่
นะครับ
บ่รู้บ่ได้แต่งเลย
กินบ่ได้ครับ แต่ว่าหัวมันอยู่หนารถ
เดี๋ยวซิมให้เบิ่งครับผมแต่ว่ามาตรฐานนี่แก้ว
กินว่าได้แต่ว่าคอนะ แต่ว่าหัวมันอยู่หนา สูตรไหนเอ้ยใหญ่
โอ้ แก้วยังคงมาตรฐานเดิมครับผม เสียบ
แซ่บหรือบ่แซ่บ
เสียบเสียบ
บ่ พวกมาตรฐานเดิมนี่ต้องเว้าให้ชัดเจนได้แซ่บหรือบ่แซ่บ
เสียบ เอาชนน้ำชานะครับผม ทีมงานทีมงานชนเนี่ยชนเนี่ย
น้ำชามีฟอง
โอ้แน่นอนเถอะวะแก้เมื่อยกันแบบนี้ทุกมือเลยแน่นอนวะ
ครับ
อันนี้มีมีเมียไปครับนี่
ส่งหัวแต่แล้วก็มีพ่วงแล้วว่ะ
มีเมียไป
ยังครับ
โอ้เหตุงานหาเงินใส่เองเล่นๆเลยตัวนี้
แม่นครับ
โอ้แน่นอนเถอะวะเหลือ มีเมียไหมครับนี่
เตาก็
อยากมีตะกิกครับ
อยากมีตะเกียกโอ้แน่นอนเถอะวะมีไหมครับนี่
บ่ครับ
ยังบ่มี
แม่นครับ
โอ้ทีมงานมาตรฐานมีวะ
นี่แหละเด้พนัน
อันนี้มีไปนี่
สามคนพนันนั่น
ว้ามีไป
เมียเมียร้อยยี่สิบบ่ปานกำนันเนาะ
โสดครับนี่แน่นอนแต่ว่าอันนี้มือสมังกันหมอน้ำด้วยนี่ เห็นสอมหมอน้ำตลอด
เฮาบ่ต้องถามเฮาบ่เคยมีหรอกเฮานะ
เคยมีบ่ครับนี่
บ่ต้องถามบ่เคยมีหรอก
แน่นอนโอ้แน่นอนแต่ว่า
แม่นครับ บ่มีบ่มี
เสียเพื่อนกันคือสิบ่ทันมีหรอกเสียกันเลยอยู่คนเดียวตลอดเลย
บ่มีเทื่อ
นั่งครับ
เห็นอยู่คนเดียวตลอดเลย เบิ่งครับผมรถแล่นไกลไปไกลมากแบบวิวดีมาก
บรรยากาศสุดยอด
พระอาทิตย์กำลังตกดินครับผมเสียอย่างเดียวบางนี่บังก็คือ เออแต่ว่ากระเทียม
เอาสิบอสเดี๋ยวไอ้เฮ็ดบันไดกันไปแล้ว
เรือ
ฮะ
เราไปยืนท้ายทั้งเฮ็ดบันไดกันไป
ว่าว่าละ
บ่ได้
แต่ว่าอันตรายหน่อยผม สายไป อันตรายอันตรายแต่ว่าผมเป็นยังครับผมแต่ว่าบรรยากาศดีมากบางครั้งผม ว้าว แน่นอนมาก เดี๋ยวจะไปอันขั้นนี้ก็ขายครับนี่ขั้นนี้ สองปัญหาครับ ได้ไหม สองปัญหาบ่ครับนี่
ใช่ครับ แม่ครับ
สองปัญหาผมซื้อเลย เรื่อยๆครับผมบรรยากาศมื้อนี้ก็ บ่ต้องตัดตัวเอาแล้วครับ ง่ายๆสบายสบาย
จัดไปครับ
ทีมงานนี้ฮาเก่าครับกินแล้วก็สิพากันไปเตะบอลมีผู้ใดเตะบอลบ่ครับพี่นี่
มีครับ
บ่
มีผมคนเดียวเลย
โอ้มีผู้เดียวว่ะ
ฮะเบิดสนามคนเดียว
เนาะละ
โอ้
ว่าสนามเตะอยู่คนเดียว ที่มีหยังให้คือสีนี่วะ
โอ้มาทานมาทาน
ที่หัวมันเหลือง
ฟิล์มทอง แข็งแข็ง เนี่ยตกคือเรียบ
เฮียดันอยู่สาขาใดซุมื้อนี่
อยู่ข้างนอกครับ
ข้าง
อยู่สาขากุละทางไป
สาขาใหญ่วะ
บ้านหนองไผ่แม่นสาขาใหญ่ครับ
หมด
โอ้แน่นอนเดี๋ยววะ
หมดเปิดเนี่ยเลย
ออกจากสาขาใหญ่บ่ได้เขาบ่ให้ไปไส
ว่า ไอ้อย่างว่ามาตรฐานตัวนี่ สั่งไงเนาะ
บ่มีคนหมางรถ
แม่นวะ
เออบ่มีคนหมางรถ
เป็นผู้มั่งรถให้เขา
แม่นเป็นผู้หมางผู้ใดซ่อมก็ซ่อมไปบัดทีนี้หมางแล้วแล้ว
แน่นอนแน่นอน อืม ได้
ผู้หมาง
ค่าหัวคือเอาอยู่วะขายรถเนี่ย
เอาทานเก่ามาแล้วนี่เดือดทาน
ได้
ค่าคอมเก่าแล้วติ
ได้ค่าคอมมือเก่าล่ะ
เอา ร้านนี้ก็
ร้านภูมิเจริญวังสามหมอครับผม
คันผู้ใดอยากได้ติดต่อเฮียลั่นมาเลย
อ่าติดต่อมาเลยครับ
เดี๋ยวสิแบบ
อยากได้หยังอยากได้หยังอยากได้อยากได้
เต็มที่ นะ
อยากได้หยังเนี่ย
แต่ว่าอยากได้มอไซค์บ่มีเด้
บ่
บ่มีมอไซค์ครับขายรถใหญ่
มีแต่ มีแต่รถใหญ่เนาะแต่ว่าคันผู้ใดอยากได้
แม่นครับ แต่ว่าใหญ่ก็บ่แม่นรถสิบล้อเด้ล่ะ บ่บ่ขายรถสิบล้อ
รถใหญ่ก็ผมอันนี้เป็น เป็นเป็นอ่าหัวหน้าช่างครับผมหัวหน้าช่างอ่าภูมิเจริญอำเภอวังสามหมอรถ รถยนต์มือสองสภาพดีเยี่ยมเนี่ยที่ดาวกับเมียกับผมว่าแต่เครดิตดีเบ้ยโปรโมทจัด <laughs> เอาแมน
รถ อ่า เป็นจั่งใดโอ้โหเป็นจั่งใด
เขาไม่ได้จ่าย
มาทานเออ
เอาแมนแมนครับผมว่าแต่
แต่ว่าเขาบ่ได้จ่ายเลยครับบางนี่
เออว่าแต่ว่าแต่เครดิตดีเนาะเครดิตดีเขาพี่ดาวไปเลยแมนครับ
เดี๋ยวเขาก็มาจ่ายดอก อืมอะไรเครดิตดี เครดิตดีฟรีดาวน์
มาเปิดเน็ตนะ ได้เรียนเน็ต
แมนผู้ใดต้องการ
โอ้เบิดละนั่นถึงโพด
อำเภอวังสามหมออุดรธานีติดต่อมาเลยครับ
เออเรียนไม่ได้ ไม่จะได้บ่ได้ ไม่ได้
เซลลั่น
ต้องตัวเรียนได้อยู่
ครับผม
ส่งได้ทั่วประเทศครับ
แม่นปะ
อันนี้เซลหรือหัวหน้าสร้างเว้าอยู่เนี่ย
ซุมื้อนี้มีรถสไลด์แล้ว
ทั้งเซลทั้งสร้างเอา
เออเป็นทั้งสองครับ
รับจอบเลย <laughs> แม่นกันขายได้ก็ได้ค่าคอมเนาะ
อ่า
ไม่เฮ็ดจังไดกัน
ค่าค่าคอมคอมพิวเตอร์เนี่ย
ค่าคอมค่าโบค่าขายนี่นะเขา
โอ้
โบไปกันนี่ก็ได้
โอ้โหปั่นมือ
<laughs> ว้าวโบให้ดีนี่เว้ย ยังไง แน่นอนแต่ว่ากล้องจะสั่นอีกก็ว่าครับมือนี่ นี่ครับผม
เบิ่งเบิ่งบรรยากาศรถมันนี่รถโอ้
มึงอินเสิร์ตอินเสิร์ต
ย
แน่นอนมาก
แม่มาจ้างรถเนี้ยก็จะเปิดให้
โอ้รถไฟเนี่ย
โอ้แจกกิมซาวโอ้
เขาเลย
เฮ้ยทีมงานนี่นี่แม่ ทีมงานน้องเงี้ยนี่ แน่นอนแน่นอน <laughs> ทีมงานยูทูบเบอร์เนี่ยแม่
บ่
ว้าย ยูทูบเบอร์แจ็คกิมซาวเนาะ น้องคงไงให้กันละ พอแบะหรือยังครับ แบะได้หรือยัง บรรยากาศง่ายๆเนาะเราวันนี้บรรยากาศง่ายๆ
อันนี้แก้วไปเนี่ย แก้วไอ้บ่
เกี่ยวไอ้ครับ
มาพากันไอ้บ่กินเด้อหม้อเราไปกินไอ้ยังบ่กิน
โอ้ยเด็ก ดีเกินเด็กดีของพ่อแม่อีหลีแน่นอนมาก
ไม่ ยังมาแรงไอ้สวดมนต์หมดเด้เทื่อละสองสามชั่วโมงหมดเด้แม่น
แม่นบ่ โอ
ยังมาแรง
้ สุดยอดเลยว่ะ
ยังมื้อเช้าก็ตื่นแต่ตีสี่สวดมนต์
พูน พูน
เพื่อสิลงน้ำ
อย่าว่าเด้อันลูกน้องมักก่อนเขางานในนั่งสมาธิก่อน
บ่บ่
บ่แม่นบ่
บ่ได้บ่ได้
เป็นสั่นอยู่บ่
นั่งบ่ได้เด้นี่อันนี้
เป็นยัง
สายเลียนี่บ่ได้
บ่บ่ได้
บ่ผ่านบ่ผ่านแม่นใจบ่นิ่งอ้ายบ่ให้นั่งเด้
บ่นิ่งเลย โอ้
บ่ให้
เลี้ยวเลยตัวสั่น
บ่ได้ อันตรายเด้เสือส้มนี่
นี่ว่ะ
ตื่นตื่นยามเช้ามาซ้ำเช้าแล้ว
ซ้ำซ้ำซ้ำนี่ซักผ้าบ่ยังนี่
ซักครับซัก
ซักซักผ้าอันบ่อันซักซักผ้าอันบ่อันซ้ำเศร้านี่
ครับผม
โอ้เออจริงสั่นเหรอ
ตกแรงมันก็ซ้ำอีก
โอ้ยเนาะนี่ครับผมบรรยากาศ ชิวๆครับผมยามเย็นครับ กินแล้วก็ยีพากันไปออกกำลังกายครับผม
ว่าอันอันวิวอันตั้งวิวตั้งค่าไอ้เราบ่
อันนี้บรรยากาศยังไงครับผมเฮาทายกันให้เบิ่งอ่ะ ผู้ใดของมาเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับผมขอบคุณที่เขามาติดตามและรับชมครับคลิปนี้ก็
เดี๋ยวเดี๋ยวจะพอเปิดนะไอ้คนไทย
ขอบคุณมากๆครับผมโอเคครับ
โอเค
บ๊ายบายเดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้าครับผมมีแน่นอนครับผมรอติดตามเลย นี่บ๊ายบายบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับผม
นี่ อ่าแน่นอนแน่นอน